เมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมามีข่าวว่าดรนนท์ได้รณรงค์ว่าอย่าทำบุญด้วยการปล่อยปลาดุกเพราะว่ามันมีผลกระทบต่อระบบนิเวศปลาดุกเนี่ยจะไปเป็นอันตรายหรือไปกินสัตว์สัตว์น้ำชนิดอื่นซึ่งเป็นสัตว์น้ำตามธรรมชาติ เราก็เลยอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ถ้าเราปล่อยปลาดุกจำนวนหนึ่งลงไปในแหล่งน้ำแหล่งหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไปนานๆจำนวนปลาชนิดอื่นจะเป็นยังไงการที่จะตอบคำถามแบบนี้ได้เราต้องใช้เครื่องมือหนึ่งที่เรียกว่าลิมิตที่อนันต์ ที่ผ่านมาเราได้เห็นกันไปแล้วว่าแนวคิดเชิงลิมิต ช่วยให้เราอธิบายค่าของฟังก์ชันเมื่อเราเข้าใกล้จุดใดจุดหนึ่งได้ลิมิตของฟังก์ชันน่ะอาจจะเป็นจำนวนจริงหรือเป็น infinity ก็ได้ใน อี พี นี้เราจะได้เห็นว่าแนวคิดเชิงลิมิตยังช่วยให้เราพูดถึงพฤติกรรมของฟังก์ชันเมื่อตัวแปรต้นมีขนาดเยอะๆได้ด้วยงั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนเพื่อทำความเข้าใจว่ามันคืออะไรครับ สมมติว่าเรามีฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x ยกกำลังสองทั้งหมดหารด้วย x ยกกำลังสองบวกสี่ ผมลองแทนค่า x เท่ากับหนึ่งเนาะได้ออกมาว่าฟังก์ชันเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ลองแทนค่า x มากขึ้นเท่ากับ สิบ ได้ ศูนย์จุดเก้าหก แทนค่าเป็น หนึ่งร้อย หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น จะสังเกตว่าค่าของฟังก์ชันจะมีค่าเข้าใกล้หนึ่งมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราก็จะบอกว่าลิมิตของฟังก์ชัน f เมื่อ x เข้าสู่ infinity เท่ากับหนึ่งหมายความว่าเมื่อ x มีค่าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มแบบไม่มีขีดจำกัดค่าของฟังก์ชันเราจะเข้าใกล้หนึ่งมากขึ้นเรื่อยๆ ในทำนองเดียวกันสมมติว่าผมเริ่มที่ x กับลบหนึ่ง ลดค่าลงไปเรื่อยๆลดค่าลงไปเรื่อยๆจนค่าของ x มีขนาดใหญ่ในทิศทางลบแบบไม่มีขีดจำกัดก็จะสังเกตได้เหมือนกันว่าค่าของฟังก์ชันเนี่ยเข้าใกล้หนึ่งมากขึ้นเรื่อยๆเราก็จะบอกว่าลิมิตของฟังก์ชัน f เมื่อ x เข้าสู่ลบ infinity เท่ากับหนึ่งลองคิดดูว่าฟังก์ชัน f(x เท่ากับ x ยกกำลังสองหารด้วย x ยกกำลังสองบวกสี่ของเราเนี่ยถ้า x มีค่าใหญ่ๆอย่างเช่นร้อยล้านพันล้านถ้าแทนค่าด้วยร้อยล้านพันล้านลงไปแล้วเลขสี่ที่เห็นเนี่ยแทบจะไม่มีความหมายเลยเพราะฉะนั้นฟังก์ชันของเราอย่างเช่นอาจจะออกมาเป็นร้อยล้านหารด้วยร้อยล้านบวกสี่ซึ่งน่าจะใกล้เคียงกับหนึ่งมากๆถ้าเราลองพลอตกราฟของฟังก์ชันนี้ เราจะเห็นได้ว่ายิ่ง x มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆค่าของฟังก์ชันจะเข้าใกล้ค่าหนึ่งมากขึ้นเรื่อยๆเราก็จะบอกว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าสู่ infinity เท่ากับหนึ่ง สำหรับค่า x ที่มีขนาดใหญ่แต่อยู่ทางซ้ายของเลขศูนย์หรือว่ามีขนาดใหญ่แต่ติดลบเราก็จะบอกว่าลิมิตของ x เข้าสู่ลบ infinity ของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับหนึ่ง เราจะพูดว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าสู่ infinity เท่ากับจำนวนจริง L ก็ต่อเมื่อเราสามารถทำให้ f(x) มีค่าเข้าใกล้ L เท่าไหร่ก็ได้ ด้วยการทำให้ x มีค่ามากเพียงพอ หรือในทางตรงกันข้าม ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าสู่ลบ infinity จะเท่ากับจำนวนจริง L ถ้าเราสามารถทำให้ f(x) มีค่าเข้าใกล้ L เท่าไหร่ก็ได้ ด้วยการทำให้ x มีค่าติดลบมากเพียงพอ x บริเวณนี้เนาะก็คือ x ที่มีค่ามากๆ ลิมิตของฟังก์ชัน f เมื่อ x เข้าสู่ infinity ก็คือพฤติกรรมของฟังก์ชันเมื่อ x มีค่ามากๆ หรือว่าลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าสู่ลบ infinity ก็คือพฤติกรรมของฟังก์ชันเมื่อ x มีค่าเยอะๆ ในทิศทางลบ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างหน้าตาของกราฟของฟังก์ชันที่มีลิมิตที่ infinity กันครับ เริ่มต้นด้วยฟังก์ชัน x หารด้วย square root x ยกกำลังสองบวกหนึ่ง สังเกตว่าเมื่อ x มีค่าเยอะๆ ค่าของฟังก์ชันจะมีค่าใกล้หนึ่งมากขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะบอกว่าลิมิตของฟังก์ชัน f เมื่อ x เข้าสู่ infinity เท่ากับหนึ่ง แต่ถ้า x มีค่าเยอะขึ้นในทิศทางลบ ค่าของฟังก์ชันจะมีค่าใกล้ลบหนึ่งมากขึ้นเรื่อยๆ ลิมิตของฟังก์ชัน f เมื่อ x เข้าสู่ลบ infinity เท่ากับลบหนึ่ง จากตัวอย่างนี้จะเห็นว่าลิมิตของฟังก์ชัน f เมื่อ x เข้าสู่ infinity เท่ากับศูนย์และลิมิตของฟังก์ชัน f เมื่อ x เข้าสู่ลบ infinity ก็เท่ากับศูนย์ ตัวอย่างถัดไป ฟังก์ชัน sin x หารด้วย x สังเกตว่าเมื่อ x มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ ฟังก์ชันของเราถึงแม้ว่ามันจะส่ายไปส่ายมา แต่ความสูงของมันน้อยลงไปเรื่อยๆ น้อยลงไปเรื่อยๆ ซึ่งในที่นี้เราสามารถแสดงได้ว่าลิมิตของฟังก์ชัน f เมื่อ x เข้าสู่ infinity ก็จะเท่ากับศูนย์ แล้วก็ลิมิตของฟังก์ชัน f เมื่อ x เข้าสู่ลบ infinity ก็เท่ากับศูนย์เช่นกัน จากตัวอย่างทั้งสามเราจะเห็นว่ามีเส้นตรงอยู่ที่กราฟของฟังก์ชันจะลู่เข้าหามัน เราจะเรียกเส้นตรง y เท่ากับ L เหล่านี้ว่าเส้นกำกับแนวนอน หรือว่า horizontal asymptote ฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีลิมิตที่ infinity ยกตัวอย่างเช่นฟังก์ชัน y เท่ากับ sin x เราจะเห็นว่ากราฟของฟังก์ชันส่ายขึ้นส่ายลงส่ายขึ้นส่ายลง แล้วก็ไม่ได้เข้าใกล้ค่าอะไรเลย เราก็จะบอกว่าลิมิตของฟังก์ชัน f เมื่อ x เข้าสู่ infinity หาค่าไม่ได้ และไม่ใช่ทั้ง infinity หรือลบ infinity แล้วก็ลิมิตของฟังก์ชัน f เมื่อ x เข้าสู่ลบ infinity ก็หาค่าไม่ได้เช่นกัน ใน อี พี ที่สาม เราได้มีการพูดถึงกฎของลิมิต ก็จะมีกฎการบวก กฎการลบ กฎการคูณด้วยค่าคงที่ กฎการคูณ กฎการหาร แล้วก็กฎการยกกำลัง กฎเหล่านี้ครับยังคงเป็นจริงเมื่อเปลี่ยน a เนาะหรือลิมิตเข้าลู่เข้าค่าใดค่าหนึ่ง ให้เป็น infinity หรือลบ infinity เพราะฉะนั้นเราก็สามารถทำการคำนวณลิมิตที่ infinity ได้เหมือนกับการคำนวณลิมิตเมื่อ x ลู่เข้าจำนวนจริงเลย ก่อนที่เราจะไปทำตัวอย่าง เรามาดูความจริงที่เราจะยอมรับกันก่อน นี่คือกราฟของ y เท่ากับหนึ่งส่วน x จะเห็นว่ายิ่ง x มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆหนึ่งส่วน x มีค่าเข้าใกล้ศูนย์มากขึ้นเรื่อยๆ หรือถ้า x มีค่าเยอะขึ้นที่ทางลบมากขึ้นเรื่อยๆ ค่าของฟังก์ชันเราก็เข้าใกล้ศูนย์เช่นกัน ถ้าตัวส่วนมีค่ามากๆหนึ่งหารสิ่งที่มากๆ ก็จะมีค่าน้อยๆ เราก็เลยได้ว่า ลิมิตของหนึ่งส่วน x เมื่อ x เข้าสู่ infinity เท่ากับศูนย์แล้วก็ลิมิตของหนึ่งส่วน x เมื่อ x เข้าสู่ลบ infinity ก็เท่ากับศูนย์เช่นกัน ด้วยกฎการคูณเราก็เลยได้ว่าลิมิตของหนึ่งส่วน x ยกกำลัง n เมื่อ x เข้าสู่ infinity ก็เท่ากับศูนย์เช่นกัน เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวก พอรู้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเรามาหาค่าของลิมิตที่ infinity ของฟังก์ชันบางฟังก์ชันกันดีกว่าครับ จงหาค่าของลิมิตต่อไปนี้ แล้วเรามาดูข้อหนึ่งกัน ลองคิดดูว่าเมื่อ x มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆเนาะ x เข้าสู่ infinity x ยกกำลังสามก็เข้าสู่ infinity x ยกกำลังสามบวก สอง x บวกหนึ่งก็เข้าสู่ infinity เราเลยเหมือนจะได้เป็น infinity หารด้วย infinity คราวนี้เราไม่รู้ว่า infinity ข้างบนหรือ infinity ข้างล่างอันไหนมันมากกว่ากัน เราเลยไม่สามารถที่จะใช้กฎการหาร เราสามารถบอกได้ทันทีว่าคำตอบของอันนี้เป็นเท่าไหร่ เราเลยต้องมาใช้การจัดรูปทางพิชคณิตเพื่อช่วยในการหาคำตอบ วิธีการที่เราจะใช้คือการหารทั้งเศษและส่วนด้วย x ยกกำลังสามเนื่องจากเราหารทั้งเศษด้วยส่วนด้วยค่าที่เท่ากัน ก็เสมือนกับการคูณด้วยหนึ่งเพราะฉะนั้นค่าของฟังก์ชันของเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างใด เมื่อเรากระจายหนึ่งส่วน x ยกกำลังสามเข้าไปในวงเล็บทั้งสองจะได้ตัวเศษเป็นหนึ่งลบด้วยสามส่วน x ยกกำลังสามตัวส่วนคือหนึ่งบวกด้วย สอง x ส่วน x ยกกำลังสามก็กลายเป็นสองส่วน x ยกกำลังสองบวกด้วยหนึ่งส่วน x ยกกำลังสามเรารู้ว่าลิมิตของหนึ่งส่วน x ยกกำลัง n เมื่อ x เข้าสู่ infinity มีค่าเท่ากับศูนย์เราเลยได้ว่าลิมิตอันนี้เท่ากับหนึ่งลิมิตอันนี้เท่ากับศูนย์ลิมิตของตัวนี้เท่ากับหนึ่งลิมิตของตัวนี้เท่ากับศูนย์แล้วลิมิตของตัวนี้ก็เท่ากับศูนย์ลิมิตของแต่ละส่วนย่อยหาค่าได้ และตัวส่วนไม่เท่ากับศูนย์เราจึงสามารถใช้กฎของลิมิตได้นั่นคือเราสามารถกระจายลิมิตเข้าไปได้นั่นเองลิมิตของค่าคงที่มีค่าเท่ากับค่าคงที่นั้นลิมิตตรงนี้มีค่าเท่ากับหนึ่งลิมิตของสามส่วน x ยกกำลังสามเมื่อ x เข้าสู่ infinity มีค่าเท่ากับศูนย์จากที่เราคิดมาแล้วเนาะว่าลิมิตของอีกหนึ่งส่วน x ยกกำลัง n เมื่อ x เข้าสู่ infinity มีค่าเท่ากับศูนย์ตัวส่วนก็เช่นกันได้เป็นหนึ่งบวกด้วยศูนย์บวกด้วยศูนย์ตรงนี้เป็นแค่ตัวเลขคำนวณออกมาได้เป็นหนึ่งสำหรับข้อสองเราต้องการหาลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ลบ infinity ของฟังก์ชันตรรกยะนี้ สังเกตว่าในข้อนี้เลขยกกำลังที่เยอะที่สุดของตัวเศษ น้อยกว่าเลขยกกำลังที่เยอะที่สุดของตัวส่วน เราจะทำการหารทั้งข้างบนและข้างล่างด้วย x ยกกำลังที่มากที่สุดของตัวส่วน หารข้างบนด้วยหนึ่งส่วน x ยกกำลังสี่แล้วก็หารข้างล่างด้วยหนึ่งส่วน x ยกกำลังสี่จัดรูปก็จะได้ว่าลิมิตของ x เข้าสู่ลบ infinity ของหนึ่งส่วน x ยกกำลัง n เท่ากับศูนย์เราเลยได้ว่าลิมิตของตัวนี้ก็เท่ากับศูนย์ลิมิตของตัวนี้เท่ากับศูนย์ลิมิตของตัวนี้เท่ากับศูนย์และลิมิตของตัวนี้เท่ากับศูนย์เมื่อทุกตัวมีลิมิตเราเลยใช้กฎของลิมิตได้ จึงได้ว่าข้อนี้มีคำตอบเท่ากับศูนย์ สำหรับข้อนี้เราต้องการหาลิมิตเมื่อ x ลู่เข้าสู่ลบ infinity ของ x บวกหนึ่งหารด้วย square root x ยกกำลังสองบวกสี่ ก่อนที่เราจะเริ่มทำกันเรามาสังเกตก่อนว่าเมื่อ x ลู่เข้าสู่ลบ infinity x มีขนาดใหญ่ขึ้นในทิศทางลบเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น x บวกหนึ่งก็มีขนาดใหญ่ขึ้นในทิศทางลบเช่นกัน ส่วนตัวส่วน square root x ยกกำลังสองบวกสี่ก็มีขนาดใหญ่ขึ้นแต่เป็นในทิศทางบวก เราก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ข้างบนเนี่ยหรือข้างล่างเนี่ยอะไรที่มีขนาดใหญ่เร็วกว่ากัน เราก็เลยต้องใช้การจัดรูปทางพิชคณิตเข้ามาช่วยก่อน ก่อนที่เราจะเริ่มคำนวณกันเราลองมาทดเลขกันดูก่อนว่าเมื่อ x มีค่าเยอะๆ square root x ยกกำลังสองบวกสี่เนี่ยก็น่าจะมีค่าประมาณ square root x ยกกำลังสองซึ่ง square root ของ x ยกกำลังสองไม่ได้เท่ากับ x นะครับ เท่ากับ absolute value หรือค่าสัมบูรณ์ของ x เพราะว่า x อาจจะเป็นจำนวนลบก็ได้ เช่น square root ของลบหนึ่งยกกำลังสองมันเท่ากับหนึ่งซึ่งมันเท่ากับ absolute ของลบหนึ่งพอเห็นอย่างนี้แล้วเราก็เลยอยากจะลองเอา absolute x เนี่ยไปหารออกจากทั้งเศษและส่วน จากนั้นเราก็ทำการกระจายเข้าไปในในแต่ละวงเล็บ เมื่อเรากระจายหนึ่งส่วน absolute x เข้าไปใน square root เราก็จะได้หนึ่งส่วน absolute x ทั้งหมดยกกำลังสองงั้นเดี๋ยวเรามาดูแต่ละตัวกันครับมาเริ่มจากตัวนี้ก่อน เมื่อ x ลู่เข้าสู่ลบ infinity x มีค่าติดลบ เมื่อเรารู้ว่า x ติดลบ absolute ของ x มีค่าเท่ากับลบของ x เราก็เลยจะได้ว่า x หารด้วย absolute x เนี่ยมันเท่ากับลบหนึ่งเพราะฉะนั้นก้อนนี้เท่ากับลบหนึ่งเมื่อเรายกกำลังสองเราก็จะได้ว่ามันเท่ากับหนึ่งเมื่อ x ลู่เข้าสู่ลบ infinity absolute x ก็ลู่เข้าสู่ infinity หนึ่งส่วน absolute x เลยมีค่าน้อยลงเรื่อยๆ เราก็เลยได้ว่าหนึ่งส่วน จะลู่เข้าสู่ศูนย์แล้วก็สี่ส่วน absolute x กำลังสองก็ลู่เข้าสู่ศูนย์เช่นกัน เนื่องจากทุกตัวมีลิมิตเราเลยใช้กฎของลิมิตได้ ข้อนี้เราเลยได้ว่ามันเท่ากับลบหนึ่งบวกศูนย์หารด้วยหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับลบหนึ่ง โจทย์ที่เราเจออาจจะไม่ใช่ลิมิตที่เป็นผลหารของฟังก์ชันก็ได้ อาจจะเจอโจทย์ของลิมิตที่เป็นผลต่างของฟังก์ชันเช่นกัน จงหาค่าของลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ infinity ของ square root ของ x ยกกำลังสองบวกสามลบด้วย x ข้อนี้สังเกตว่าเมื่อ x ลู่เข้าสู่ infinity square root ของ x ยกกำลังสองก็มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ และ x ก็มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ เราเลยไม่รู้ว่าไอ้ค่ามากตรงนี้หรือค่ามากตรงนี้อะไรที่มันมากกว่ากัน เราเลยต้องทำการจัดรูปทางพิชคณิตก่อนเพื่อเราจะเห็นอะไรขึ้นบ้างสำหรับโจทย์ที่เกี่ยวข้องของผลต่างที่มี square root อยู่ เทคนิคที่นำมาใช้ได้ก็มักจะเป็นการคูณด้วย conjugate เดี๋ยวเรามาลองคูณด้วย conjugate ดูว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อเราคูณเข้าไปแล้วเราก็ต้องหารออก ค่าของเราจะได้ไม่เปลี่ยนไป ตัวเศษสามารถคูณได้จากสูตรผลต่างกำลังสอง x กำลังสองบวกสามลบ x กำลังสองเหลือสาม เมื่อ x มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ square root ของ x กำลังสองบวกสามกับ x เนี่ยก็มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้จะมีค่าน้อยลงเรื่อยๆ เราก็เลยได้ว่าลิมิตของข้อนี้มีค่าเท่ากับศูนย์ ลิมิตที่ infinity ก็เท่ากับ infinity ได้เช่นกัน ลองดูกราฟนี้ ยิ่ง x มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ ค่าของฟังก์ชันเรามากขึ้นแบบไม่มีขีดจำกัดเลย อันนี้เป็นกราฟของฟังก์ชัน x ยกกำลังสามเราก็เลยได้ว่าลิมิตของ x ยกกำลังสามเมื่อ x เข้าสู่ infinity เท่ากับ infinity หมายความว่ายิ่ง x เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ค่าของฟังก์ชันเราก็มากขึ้นแบบไม่มีขีดจำกัด หรือถ้า x เยอะขึ้นในทิศทางลบ ค่าของฟังก์ชันก็เยอะขึ้นในทิศทางลบมากขึ้นเรื่อยๆ เราก็ได้ว่าลิมิตของ x ยกกำลังสามเมื่อ x เข้าสู่ลบ infinity เท่ากับลบ infinity หรือตัวอย่างถัดไปเมื่อ x มากขึ้นเรื่อยๆ ในทิศทางบวก ค่าของฟังก์ชันก็มากขึ้นในทิศทางบวก เมื่อ x เยอะขึ้นในทิศทางลบ ค่าของฟังก์ชันก็มากขึ้นในทิศทางบวก กราฟนี้เป็นกราฟของฟังก์ชัน x ยกกำลังสองเราก็เลยได้ว่าลิมิตของ x ยกกำลังสองเมื่อ x เข้าสู่ infinity เท่ากับ infinity แล้วก็ลิมิตของ x ยกกำลังสองเมื่อ x เข้าสู่ลบ infinity ก็เท่ากับ infinity หรือเราอาจจะคิดได้ว่ายิ่ง x มีค่าเยอะๆ ยกกำลังสองมันก็ยิ่งเยอะ ยิ่ง x มีค่าติดลบเยอะๆ พอยกกำลังสองมันก็เลยเป็นค่าที่เป็นบวกเยอะๆ งั้นเราลองมาทำตัวอย่างกันดีกว่า จงหาค่าของลิมิตของ x ยกกำลังสี่ลบสามทั้งหมดหารด้วย x ยกกำลังสามบวก x ยกกำลังสองบวกหนึ่งเมื่อ x เข้าสู่ลบ infinity ก่อนที่เราจะเริ่มทำโจทย์ข้อนี้ลองสังเกตดูว่าเลขชี้กำลังของข้างบนมันมากกว่าเลขชี้กำลังของข้างล่าง เราก็อาจจะเดาได้ว่าเมื่อ x มีค่ามากๆ ข้างบนเนี่ยมันน่าจะมีค่าประมาณ x กำลังสี่ส่วนข้างล่างเนี่ยจะมีค่าประมาณ x ยกกำลังสามเมื่อ x มีค่ามากๆ พฤติกรรมของฟังก์ชันนี้น่าจะคล้ายกับฟังก์ชัน x ก็ลู่เข้าสู่ลบ infinity เราก็อาจจะเดาก่อนว่า ในข้อนี้คำตอบน่าจะเป็นลบ infinity แต่ถ้าอยากจะให้แน่ใจว่ามันเท่ากับเท่านี้จริง เราต้องมาทำการจัดรูปทางพีชคณิตเพื่อพิสูจน์ให้ได้อย่างชัดเจน การจัดรูปนั้นเราจะทำการหารออกด้วยเลขชี้กำลังที่เยอะที่สุดของตัวส่วน งั้นเรามาหารข้างบนและข้างล่างด้วย x กำลังสามจัดรูปจะได้ว่า เมื่อ x ลู่เข้าสู่ลบ infinity หนึ่งส่วน x ยกกำลัง n เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวกจะลู่เข้าสู่ศูนย์เพราะฉะนั้นก้อนนี้จะลู่เข้าสู่ศูนย์ก้อนนี้จะลู่เข้าสู่ศูนย์ก้อนนี้จะลู่เข้าสู่ศูนย์ส่วนก้อนนี้จะมีค่าเยอะขึ้นในทิศทางลบมากขึ้นเรื่อยๆ เราก็เลยได้ว่าตัวเศษจะลู่เข้าลบ infinity ส่วนตัวส่วนจะลู่เข้าสู่หนึ่งทั้งก้อนนี้ก็เลยจะลู่เข้าลบ infinity คำตอบของเราจะเป็นลบ infinity เพราะว่าตัวเศษของเรามีค่าเยอะขึ้นในทิศทางลบมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนตัวส่วนของเราจะลู่เข้าค่าคงที่ ก็เลยได้ว่าตัวเศษจะชนะทั้งหมดก็เลยจะลู่เข้าลบ infinity
และนี่ก็เป็นหัวข้อสุดท้ายของบทที่หนึ่งนะครับ ในบทนี้เราได้พูดกันถึงลิมิตและก็ความต่อเนื่องของฟังก์ชัน ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราสามารถพูดและทำการคำนวณเกี่ยวกับฟังก์ชัน เมื่อตัวแปรต้นของเราลู่เข้าค่าใดค่าหนึ่ง แต่ไม่จำเป็นต้องเท่ากับค่านั้นได้ เครื่องมือนี้แหละครับ ที่จะทำให้เราสามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่าอนุพันธ์ขึ้นมาได้ ในสัปดาห์หน้าเราจะมาขึ้นบทที่สองกัน ในบทที่สองเราจะพูดกันถึงอนุพันธ์หรือว่า derivative ของฟังก์ชัน ซึ่งจะเป็นหัวข้อหลักในช่วงก่อนมิดเทอมของเรา แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ